เป็นข่าวครับ ก็มีเรื่องราวเหล่านี้มานานในวงการบันเทิง และวงการทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องข่าวๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจับเรื่องข่าวต่างๆนะครับ มาทำเป็น ซีรีส์ซิทคอม
ค่ะ
นะครับ เราเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นเป็นการทดลองแนวใหม่ แล้วก็พยายามจะทำซีรีส์ซิทคอมหรือว่าเนี่ยฮะ
ซิทลี่
ซิทลี่ แนวใหม่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในในปีนี้ของพวกเราครับ
บทบาทแต่ละคนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเป็นข่าว
ก็เป็นเรื่องราวในวงการบันเทิงล้วนๆเลยนะครับนะฮะพวกเราก็ทำหน้าที่ในแต่ละมุมของบุคคลที่
อยู่ในวงการ
อยู่ในวงการนี้เกิดขึ้นจริง แล้วก็จริงๆก็เป็นชีวิตพวกเรานั่นแหละนะฮะนำมาให้ได้เรียนรู้แล้วก็สนุกสนานกัน
พี่แท่งก็เป็นพี่บอย
ผมบอยตะกลเกียรติครับ ครับผม
น้องเกรซล่ะครับ
ค่ะก็บทบาทก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตีแผ่ในเรื่องของคนที่มีความฝันชื่อแยมนะคะ ก็คือเป็นในในละครเนี่ยเราจะต้องเป็นเล่นเป็นตัวร้าย แต่ว่าความจริงแล้วเราเป็นคนดี แล้วก็คือเหมือนกับว่ามีความฝันที่เออสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นนางเอกแล้วก็มีแบบคือเหมือนเป็นตัวแทนของคนหลาย ๆ คนที่มีความฝันที่อยากจะก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็กำลังทำความฝันนั้นให้เป็นจริงให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับน้องใหม่เข้ามาเป็นดาวรุ่งนะฮะเดอะสตาร์
เป็นซีรีส์แรกเรื่องแรกด้วย
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกก็อยากจะให้ตัวละครออกมากลมเนาะมีมีทุกมุมทุกด้านใน
ก็กินเยอะๆสิ
ไม่ใช่กลมอย่างนั้น
ไม่ใช่ ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะก็อยากให้ตีแผ่ออกมาเป็นตัวแทนของคนที่มีความฝันค่ะ
ค่ะ
ครับฟุกก็รับบทเป็นอันครับ เป็นหลานของพี่แห้งครับ เป็นเหมือนตอนแรกเขาเขียนเป็นน้อง ตอนนี้เขาบอกว่าให้เป็นหลาน
เดี๋ยวมันเกิด
เป็นเป็นหลานของพี่แห้งครับ เป็นเอ่อเป็นเด็กแบบซ่าๆครับ บ้าๆเป็นวัยรุ่นแบบ คือที่จริงในเรื่องแบบไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่ คือตัวมัน
เก่งปากเก่งไว้ก่อน
ปากเก่ง แต่ว่าที่จริงตัวมันเองอยากเป็นดารานะ แต่ว่าน้าโอมไม่ให้เป็น มันก็เลยต้องแบบพยายามหาทางทำไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีตัวตนในบริษัทดูแลดาวครับ
ค่ะ
ครับ
แป้งเล่นเป็นตัวจริง หมายถึงว่าเป็นดาราดัง
ไม่ดังไม่เท่าในเรื่องดังกว่า คือในเรื่องอ่าก็รับบทเป็นหนึ่งในตัวแสดงในบริษัทนะคะ ซึ่งก็เป็นนางเอก ดังมากพอสมควรในในในวงการบันเทิงแห่งนี้ แล้วก็จะมีมุมมองที่เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็คือในในจอเนี่ยอาจจะเป็นนางเอกสำหรับผิดเขาเรียกอะไรนะ ตรงข้ามกับตัวน้องเกรซก็คือในละครเนี่ยเป็นนางเอกแต่ในชีวิตจริงก็ก็มีวีนบ้างเหวี่ยงบ้าง แต่ว่าวีนเหวี่ยงมีเหตุผล
ลึกๆแล้วเป็นคนจิตใจดีเนาะ
เขาเรียกเขาเรียกนางฟ้าในวงการนางมารในชีวิตจริง
อะไรประมาณนั้น เนื่องจากว่าอยู่มานานเลยค่อนข้างเข้าใจ
เฮ้ยทำไมคุณเข้าใจผม
อะไรผมรู้ดีครับ
เอาสโลแกนอย่างนี้
ครับครับผมนึกถึงแป้งออนจิลาเนี่ยครับ
ไม่ ตายแล้วแรง โอเค
เล่นเป็นซูเปอร์สตาร์นั่นเองนะฮะแล้วเราก็จะได้เห็นในแง่มุมหลาย ๆ ของซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายในเมืองไทยเอามารวมอยู่ในแป้งครับ
ค่ะค่ะ จบค่ะไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วค่ะเอาพี่พิมพ์
ง่ายๆ
อย่าง character ที่ตัวพิมพ์ต้องเล่าก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันแบ่งเป็น part นี้ค่ะ เราสามคนพี่แท่งพิมพ์และพี่เจมส์เนี่ยเป็นหุ้นส่วนเปิดบริษัทดูแลดาว เป็นบริษัทที่เหมือนแบบว่าดูแลศิลปินดูแลดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ character ของเราสามคนก็จะไม่เหมือนกัน พี่แท่งนี่ก็จะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างอะไรนะลอมชอมทุกอย่าง เป็นผู้ชายอบอุ่นแก้ไขปัญหาทุกอย่าง
คำคำนี้แม่พี่ใช้เลย
เออไม่ค่อยคน
ไม่ได้ยินนานแล้วอ่ะ
ส่วน character พิมพ์ก็จะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นกับการทำงานในวงการบันเทิง เพื่อจะแบบผลักดันให้ทุกอย่างมันไปสู่ go inter วงการเราจะต้องพัฒนาคือมีอุดมการณ์ที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเงินเรื่องเรื่องอื่นอาจจะมารอง แต่สำหรับพี่เจมส์
ครับก็ผม <laughs> character นะครับในเรื่อง
ตัวจริงเหมือนกัน
ชื่อเฟียสชื่อตัวจริงเอ่อจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะมีอุดมการณ์ในการที่จะทำให้ชีวิตวงการบันเทิงไปในทางที่ดีนักแสดงก็เป็นนักแสดงที่ดีแต่สำหรับผมเนี่ยต้องได้เงินด้วยอ่านะครับจะพยายามพยายามจะพยายามดูแลทุกอย่างให้ให้ธุรกิจเอ่อบริษัทดูแลดาวเนี่ยมุ่งสู่ความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
นิวครับ อันนี้ดาวรุ่งฝ่ายชาย
ครับผมครับรับบทเป็นท็อปครับท็อปจะเป็นเหมือนเป็นนักแสดงในสังกัดดูแลดาวเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างข่าวมาให้พวกพี่ๆเขาแก้ไขแก้ไขปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจ้าชู้หนัก
ใช่ครับจะเป็นแบบเหมือนคาสโนวาอะไร
คาสโนวาพี่อุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มเป็นพี่อุ้มยังไง
เล่นเป็นไรอะเล่นเป็นไร
โอ้ตายแล้วไฟดับทำไมล่ะ ก็สำหรับอุ้มนะคะอุ้มก็เล่นเป็น casting ของบริษัทนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเยอะมาก แต่ว่าหน้าตาและรูปร่างไม่อำนวย เพราะฉะนั้นเราก็เล่นเป็นเป็นคนเป็นตัวเองตลอดเลย เป็นคนใต้ เช่นสมมุติว่าน้องแล้วน้องจะเป็นดาราน้องต้องพูดให้ชัดก่อนนะดูพี่เป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นคนดูแลนักแสดงเป็นแบบพาน้องๆไป casting ตามที่ต่างๆ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวมาให้สนุกสนานกันในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วมันจะสะท้อนแบบให้คนดูได้เห็นอะไรกับเป็นข่าวบ้างขึ้นมาที่หรอ
ก็
สัจธรรมของชีวิต
ใช่ครับนะฮะเป็นวัฏจักรเป็นเอ่อเกิดเกิดขึ้นมาดับไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ แล้วก็ข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ บางเรื่องก็นำมาจากเรื่องจริง บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่มีแง่มุมคิด แล้วก็จะสะท้อนให้กับน้องๆหลาย ๆ คน หรือว่าวงการบันเทิงหรือว่าท่านผู้ชมได้ใช้ในชีวิตจริง ๆ ด้วยนะครับละครเรื่องนี้พยายามจะสื่อสารแล้วก็บอกให้ทุกคนได้เห็นถึงถึงความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ เป็นละครที่ชื่อเนี่ยอาจจะแรงนิดนึงแต่จริงๆแล้วถ้าดูจริง ๆ แล้วก็จะได้ประโยชน์จากละครเรื่องนี้มากๆครับครับ
พี่ใหญ่อีกคนหนึ่งครับด้านหลัง
พี่เจี๊ยบ
ด้วยครับผม
พระเอกนี่ก็
จากเป็นต่อมาเป็นข่าว
อย่าพูดถึงสิ
ต้องคุยเยอะวันนี้
มาคนเดียวด้วยโอ้มีน้องมาอีก
โอ้ย มาสองคน
นะฮะ
คนครับเล่นเป็นใครครับ
นั่นน่ะสิ <laughs> เล่นเป็นยอดครับเป็นเพื่อนของพี่แท่งนะฮะเป็นเพื่อนของพี่โอมนะครับแล้วก็เป็นคนที่บ้ากาม ขี้หลี
ตัวเอง
นะฮะเป็นไม่ใช่ตัวเองสิเป็นตัวละครไม่ใครไว้คนเนี้ย <laughs> เล่นเป็นตัวละครนะครับเป็นคนที่เป็นเสียนะเรื่องนี้ผมเล่นเป็นคนรวยนะผมมีเต้นรถเป็นรถสปอร์ตนะครับซึ่งมันก็เข้ากับชีวิตจริงด้วยพื้นเพผมใครจะรู้ว่าจบมาจากกกไม่แดง
เป็นเจ้าของเต็นท์รถเป็นเพื่อนผมเองนะครับ
ก็มาสร้างความวุ่นวายในออฟฟิศ
ผมมีบริษัทเอเจนต์ดูแลดารา
ครับ
เขาก็มักจะเอาไปคุยเสมอว่าโอ้ยมีเพื่อนรู้จักดาราเยอะแยะเดี๋ยวจะเอาดาราคนนี้ไปงานเอาดาราคนนั้นซึ่งเราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะฮะประเภทแบบว่าสนิทดาราคนนั้นคนนี้
ครับก็นิสัยจริงก็เป็นอย่างนั้น
ขี้โอขี้คุย
รู้จักชาคิดบ้างรู้จักอะไรบ้างผมก็คุยไปทั่วนะฮะจริงๆเขาไม่รักที่ไม่ได้รักผมมากมายหรอกนะฮะก็จริงๆนิสัยจริงอะครับผม
เนาะ
พี่เจี๊ยบครับ รู้สึกกดดันไหมครับกับเรื่องนี้มาแทนเรื่องเก่าที่เราเคยเล่น
โอ้โห
กดดันไหม
กดดันมากๆเหมือนกันนะครับเขาพยายามเล่นให้หนีตัวเก่านั่นก็คือตัวพี่ยมนะครับนั่นก็ยากเหมือนกันเพราะตัวพี่ยมมันคือตัวเจี๊ยบเองนะครับผม นะฮะยากเหมือนกันนะฮะก็ต้องดูแต่ผมเชื่อมือพี่นกนะครับว่าต้องทำได้
ครับ
อื่นนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
น้องพิมรู้สึกไงครับ
มีน้องพอใจได้ไหม
พิมก็ก็เหมือนกันนะคะสำหรับพิมพิมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าละครเรื่องนั้น character มันค่อนข้างชัด แล้วมันก็ผูกพันกับคนดูมาระยะเวลายาวนานฉะนั้นวันนี้พอเราจะมาเปลี่ยนอะไรใหม่ๆขึ้นมาสักทีหนึ่งมันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าพิมรู้สึกว่าอยากให้คนดูลองเปิดใจ ลองเปิดใจรับอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่และเรื่องนี้พิมมั่นใจว่าสนุกแน่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนชอบและอยากที่จะรู้เรื่องวงการบันเทิงเรื่องของคนที่เรารักเราชอบในวงการ อาจจะมีเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ฮอตๆอยู่เราเอามาดัดแปลงอยู่ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเลยจากเรื่องเป็นต่อฉะนั้นเป็นต่อมันก็ยังอยู่ในความทรงจำของทุกคน แต่ว่าเป็นข่าวมาใหม่อะไรใหม่ ๆ ก็จะเกิดขึ้นในทีวีบ้านเราด้วยค่ะ
ครับก็สำหรับผมรู้สึกว่า รู้สึกโชคดีนะครับ เพราะว่าเอ่อเราได้ได้เรื่องนี้ได้ลงในเวลาเดิมที่ต่อจากละครเป็นต่อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆที่เป็นแฟนเป็นต่อเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับอรรถรสใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สำคัญที่สุดก็คือทีมงานเดิมผู้กำกับคนเดิมคนเขียนบทคนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เรานำเสนอสิ่งใหม่ๆ ให้กับวงการซิทคอมก็ว่าได้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะ
อืมใช่ค่ะ
สำหรับสำหรับสำหรับซิทคอมเรื่องนี้นะครับก็ก็มีแต่ความดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะอยากจะทำงานนี้ออกมาให้ให้ดีที่สุดนะครับสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับ
อ่าให้พี่แท่งฝากหน่อยนะครับว่าเป็นข่าวตอนแรกจะได้ชมกันวันไหน
วันไหนครับ
สิบหก week ต่อจากที่เก้าอ่ะมัน
จบเมื่อไหร่เป็นเป็นต่อจบเมื่อไหร่
ที่เก้า
เป็นต่อที่เก้าแล้ววิ่งต่อไปก็เจอกับพวกเราได้เลยนะครับ
ก็เก้าแล้วหลังจากนั้นก็ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์ครับผม
ครับผม
ก็เป็นข่าวนะครับจะเริ่มนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เจอกับพวกเราได้นะฮะดูแลดาวแน่นอน
ครับผม
นะครับ ช่อง สาม ครับ
ครับ
เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สูงด้วยเนี่ย
อ่ะพี่นกเดี๋ยวก่อนนิดนึงอ่ะถ่ายก่อน
ถอยหลังไปหน่อย
ถอยไปนิดนึงอยู่อยู่ ไม่ได้คนที่เห็นกำลังมองอยู่
ยืนพี่อุ้มมา ยืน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 